Tell me and it's done.
ขอซื้อชุดหน่อยครับ
ไปออกเรือเลยไปทิ้งมันเอาไว้เนี่ยแหละที่ไม่เรือนี้ไม่ต้อนรับแล้ว
กูอยากซ่อมเรือเพื่อน
อ๋อไอ้นี่มันพังเลยว่ะเออดูตรงเสานี่หักเลยมันมีรอยร้าวๆอ่ะซ่อม
ลงมาไม่หมดแล้ว
ดีนะเล่นเรือสี่ถ้าเล่นเรือสามก็คงเป็นสภาพเดียวกันกับมันอะทำไมบอสหลับ
พอใจยังล่ะ
Goodbye, friend.
โอ้ย
พอใจยังล่ะ
โอ้ย
ได้ครับไอ้คอปมึงจะขึ้นเรือมาได้ยังอะ
เอออย่าขึ้นไปเอ้ยเอออย่าลงขึ้นไปลุงแต่งเสื้ออยู่
อ๋อแต่งตัวอยู่นะ
ใช่
ไม่ดูแต่ดูแต่กล่องอื่นนะ
เออกูเป็นคนถือขึ้นมาทั้งหมดนะไอ้เหี้ย
โอเค
เจอกับตันอีกแล้วเพื่อน
งั้นก็ ช่างแม่งเถอะปล่อยบ่อยมันไปมั่ง
แม้จะพยายามสักแค่
ผมอ่ะไม่ปล่อยให้หลุดมือ
ไอ้เกาะที่แล้วเราจุดสีอะไรนะ
ฮะก่อนที่แล้วเราจุดสีฟ้าไอ้สีขาว
เดี๋ยวตอนนี้จะจุดสีน้ำเงิน
ไปไหนล่ะ
เดี๋ยวส่งผมขึ้นไปก็ได้ไปส่งผมขึ้นไปที
ถึงปะวะ
เลยเลยเยอะด้วย
<laughs> โอ้ยไม่รู้จักอ๋อดีแล้วครับอย่ารู้จักเลย
ฮ่าฮ่ากระจอกว่าผีโง่ได้ quest มาอื้อซ่าแล้ววันนี้
แล้วก็ไม่ได้ทำด้วยนะ
เออ
ได้ quest มาก็ใช่ว่าจะทำอ่ะครับผมชอบครับ
อุ๊ย
ชอบเบียร์
ใช่ครับ
หมายถึงแบบเบียร์ที่เป็นแบบแอลกอฮอล์แหละ
เอ้ยเอาก็
ใช่ครับ
เอาก็หลบไปด้วยด้วยไม่ได้ช่างแม่ง
ใช่ครับ
พามาก็ได้วะ
ส่งที่ไม่เล่นเลย
มาช่วยแล้วเดี๋ยวไปซ่อมให้อ่ามีคนซ่อมแล้วยิง
แล้วมันยิงลูกม่วง
กระสุนหมดว่ะ
น้ำท่วมไม่เยอะบวกอีกแล้วบวกไว้พัก <laughs> เล่นถึงกี่โมงหรอ
โอ้
เรื่อยๆเลยครับวันนี้วันนี้มาทำเข้ามา
ย ล้ม
อ่าชบโย
ทำ quest
ล้ม
ชบโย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 
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงคนหนึ่ง
โอเคอ่ายิงยิงกูขึ้นบนเรือหน่อยเพื่อน
ยิงไปก็เท่านั้นอะขึ้นบนเรือ
มามาขึ้นมา
โอเคพร้อมเฮ้ยกูเกือบ
โอ้ยล้มอีกแล้ว
ได้ได้อยู่ได้
ล้มครับผมล้มช่วยผมที
โอ้ช่วยหน่อย
ช่วยผมด้วยผมปีนกล้วยขึ้นหลังคา
เรือเราชิดเรือมันเลยนะ
ใช่
เออ ไอ้น้ำเต็มเลยใต้ห้องเรือ ให้คอปมันเคลียร์ไป
ที่กำลังเคลียร์อยู่
มันก็ซ่อมเรืออยู่อะเดี๋ยวกูจะยิงเพิ่ม แล้วจะเล่นด้วยเหรอครับผมถามอะ มันชนเรือว่ะ ไอ้เหี้ยเรือเราชน
เออไม่มีใครตักอ่ะ
แล้วไปยิง อ้วกใส่ผีแม่งเลยสัส
เดี๋ยว ตักไปตักไปตักไปเดี๋ยวกูไปชนเดี๋ยวกูไปซ่อมมัน
กำลังจัดการตรงไอ้ที่มันซ่อมให้อยู่
หมดยังอ่ะ เดี๋ยวข้างหลัง
ไปไหนมึงจะซ่อมเหรอกูให้มึงซ่อม
ตูดชนอีก
กูไม่ให้มึงซ่อม ใจไหม ไม่ซ่อมไม่ซ่อมเลย
ไม้ไม่พอแล้วนะรู้สึก
เหลือมีอยู่ในกล่องอยู่ มีเรือคนด้วยอ่ะ
อุ้ยเสีย
อ๋อ
ใช่อ่ะ
ยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
ทั้งคืนเลยครับถ้างั้นก็ทั้งคืนเลย ยันเช้ายันเช้า
เชี่ยอาหารหมด ขอหน่อยไอ้สัตว์ ขอของมึงเนี่ยเป็นของกูขโมยอยู่ขโมยกินอยู่
เออขโมยแม่งอ่ะ ตรงไปตรงไป
ตรงนี้เหรอ
เออตรงไปเลย
เช่าดีมา
ตรงไปทำ quest ก่อน ไม่ดิต้องอ้อมกลับนี่หว่าย้อนหลัง ต้องทะลุพายุไปอ่ะ
ต้องวนรอบเกาะนี้ถูกไหม
เออ
เกาะหลังอ่ะ
เออออกขวาวนขวา
โอเควนสุดละ ดูด้วยเดี๋ยวไปดูข้างล่างอ่ะ ไม้เหลือแค่อันเดียวเองไงสัตว์
กล่องอื่นนะ
หมดแล้วมันมีแค่กล่องเดียวกล่องไม้อ่ะ
นี่ไงเนี่ยกล่องเนี่ยกล่องปกติเนี่ยกล่องที่เราขโมยมาได้อะไม้กล่องเนี่ยกล่องเนี่ย
ก็กล่องปกติไง อ๋อกล่อง อ๋อ
เออ มีไม้เต็มเลยเนี่ย
แล้วนอนกี่โมงอะครับปกติ
นอนแล้วครับปกติผมก็นอนแล้ว
อ๋อไม่ได้ถามครับไม่ได้ถามมึง
อ๋อผมอนามัยไง
อ๋อ
ไม่ผมบอกพี่คอแบบว่าผมอนามัยช่วงเนี้ย
ครับผมไม่เป็นไรครับ โอเคข้างล่างไม่มีตัวซ่อมให้แล้วอ้าวเฮียแม่ง spawn อะไรสัตว์ แม่งก็ spawn เรื่อย
ไม่เอ็มอยู่ไกลแล้วไม่ได้ยิงเลย
ๆเหรอ
เออเรือมันออกมาไกลแล้วมัน โดนพายุอะ
กูกำลังตีกับมันอย่างเมามันเลยตอนเนี้ย โอ้ยยิงกูไม่เลิกเลยสัตว์
มึงก็ลงมาจากเรือมาสิ
ยังไม่
เออ
ไม่สู้แล้วเหรอ
ไม่มันอยู่ไกลไม่ใช่ไม่สู้กำลังวนกลับ กำลังวนไปเนี่ยแหละเรื่องเรื่องอะ
โอเค
อย่างที่ที่เธออย่างนี้
อาหารหมดเสร็จแล้ว
ตัวเอง
โอเค กำลังกลับไป
ได้ซ่อมแน่อะเพราะว่าเราต้องทะลุพายุไปอะ
ผมได้ไฟเขียวมาแล้ว
โอเคเก็บไว้เลยเดี๋ยวต้องใช้ไฟชมพูกับไฟม่วง
โอเค
เอ้ยเลี้ยวซ้ายหน่อยว่าซ้ายซ้ายซ้ายเยอะๆเลย
กำลังหัก
เออแม่งคนละ
ขึ้นหนัก
เอ้ยน้ำเต็มเลยใต้ห้องเรือ
ตักน้ำให้อยู่
ตั้งแต่สองเดือนที่เราไปต้นมาก็เริ่มนอนไม่เกิน ไม่เกินเที่ยงคืนตีหนึ่งอ๋อ
เลิกแฟนนะ
อะไรนะเพิ่ม
เลิกกับแฟนไง
เฮ้ย
อ่าไม้พัง
ทำไมคุณรู้เยอะอย่างนั้นนะ
เอาผมขี้เสือกนะ
เฮ้ยแล้วมึงรู้ได้ไง
เดาเดา
มึงรู้จักเขาเหรอ
ไม่ ไม่ไม่รู้จัก
ดูแผนที่ดิ
เออ
ตรงยังจะได้มาขับเรือตรง
ฮาตรงตรงเลยตรงเลย ต้องประคองไปเลยประคองไปเลย
เออรู้แล้ว
ไม้พังอีกแล้ว
ตรงเลย
อู้อะไรทั้งวาง ต้องแบบ double
ดับเบิลซ่อม
ชี้หน้าก็สลอนเลยตรงนี้ น้ำกระจาย
เราต้องซ่อมชั้นสองด้วยนะเนี่ย
ซ่อมเลยเดี๋ยวตักน้ำ อีกแล้ว วางมันทั้งวันมัน น้ำไม่ขึ้นอย่างเร็วเร็ว
แล้วกะโหลกไปเอามาจากไหนวะ
บอส
อะไรบอสเนี่ย
ไอ้กัปตันตรงเกาะที่กูสู้อะ
อ๋อที่เกาะติดอะเหรอ
ใช่ครับ
เอาไฟเขียวแปะไว้ยังครับ
แต่แล้วแปะหลังตรงเนี้ยไอ้ห้องกัปตันอะ
โอเค
อันหนึ่ง แค่นั้น
เกาะอยู่ไหนซ้ายมือนี่ปะ
เออ ซ้ายไกลไม่ไม่ต้องซ้ายเลยซ้ายเยอะๆเลย
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นเกาะแล้ว
แล้ว
ไอ้เหี้ยผียิงเรือ
อยู่ไหน
อยู่ชั้นบนสุดนั่นแหละ
หัวใจหยุดเดินมันยอมแพ้
โอเค แม่งไม่เห็นหัวมันวะเดี๋ยวขึ้นไป
เอ้ยเจอบอสเจอบอสหลังเกาะ
อ่าไปจัดการก่อนก็ได้เดี๋ยวผมไปฆ่าอีกคนที่มันยิงเรือเราก่อน
ถ้าหากว่าฉัน หายไป
มันหยุดยิงยัง
หยุดละเอ้ยยิงต่อยิงต่อ
ยังเลยนี่หว่า แค่แค่เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวจัดการให้ มึงใส่ลูกเหรอฮะ แกจัดการให้แล้ว เฮ้ยมีตัวสตาร์มาใหม่
มาเก็บไว้นี่หน่อยเดี๋ยวมาเก็บเพชรหน่อยเดี๋ยว
ได้ได้ได้เดี๋ยวผม ผมเคลียร์แล้วเดี๋ยวตามไป
เฮ้ยไม่ถึง
โอ้ยงูฉกหน้างู
แล้วคุณจะให้งูฉกทำบ้าเลย
เอ้ยมันก็ให้งูฉกไปดิ
จะเอาสีม่วงเหรอ
ไปเอาสีเออ
มันจะได้แบกเยอะๆได้มันใส่ได้
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เก้าเก้า
ยิงเยอะเหรอ กูว่ากูเคลียร์แล้วนะแม่งยังจะมี ไม่ถึงแม่งลูกมันย้อย เดี๋ยวจัดการฮะ เดลิเวอรี่ส่งถึงที่ค่ะ ไอ้เวน แค่นั้นแหละ มันมีอีเวนต์จุดไฟเขียวบนเกาะป่ะวะ
มี
เฮ้ยข้างหน้าเรามีซากเรือ
ทำไมเราไม่จุดไปเลยวะ
ไม่มันต้องไปจุดตามเป้าหมายมันถ้าจุดตรงนี้ไม่ยังไงไม่เสร็จ
อ๋อ อ๋อโอเค ได้ประมาณก็ได้ก็ได้
หมุนเรือไปไหนเนี่ย
อ่ามันไม่ใช่บอสนี่หว่ามันแค่ ใส่แค่เกาะ
ไม่ได้บอสอะ
เกาะแดงเฉย
มันต้องไปอีกก่อนหนึ่งเราต้องไม่เอาสีชมพูอันสุดท้ายแล้ว ตอน เนี้ย
yes
เชี่ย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 ตาย
อะไรของนายเนี่ยเพื่อนทำอะไร
ไปจะโดนไก่ฆ่า
ไม่ใช่ตกลงมาจากข้างบนสุดอะ
จะกินกล้วยเหรอไม่มีทาง ตายซะไอ้งั่ง เรียบร้อยได้มาสิบ เครดิต
H to H ได้กล่องมาครับ
เปล่าค่าไอ
ขึ้นเรือมาเพิ่ม
ไอตัวใส่เกราะที่เป็นตัวไฟอ่ะ มันเลยขึ้นมา
อ๋อเอาเอากล่องนี้ไปเอ๊ะเดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวค่อยขึ้นทีเดียวดิไปเอาของก่อน ฟาร์มก่อนเลย มีแต่อาหารเนี่ย
ก็กูอ่ะงั้นเดี๋ยวกูพายเรือไปอันนี้แล้วกันพายไปกลับ
ไม่แล้วทำไมไม่เอารอไปพร้อมกล่องอะ จะได้แบกกล่องทีเดียว
ก็ของกูเต็มตัว
ก็มาใส่กล่องนี้อะไม่ไม่บอกเมื่อกี้ มันจะเป็นวิธีฟาร์มแบบฟาร์มแบบได้ของเยอะ
เอ้ยมึงเอาของไปก่อนกูมาเข้าน้ำก่อนปวดฉี่
เออ เจออะไร
ไอ้ งูกัด
ได้แล้วนะไอ้สีงูอะ
เออกูรู้กูรู้
ก็เผื่อจะไปเอาเพิ่ม
ไอ้ ต้องเล่นเพลงให้แม่งฟัง
มีถังระเบิดมีถังระเบิด
อย่า โอเค มึงนี่ก็จะชี้ทั้งวันเลยเวย มีเพชรตรงนี้ด้วย หยิบไป เป็นเจมสีฟ้า อย่า โอเค
เอ้ยผมเจอถ้ำด้วยว่ะ Vaccine Man
อ่าเดี๋ยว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 ตามไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวเก็บไล่ไล่เก็บของก่อนถ้ามันใจเย็น
เอามาแล้วอยู่ในถ้ำแล้ว
อย่า งั้นก็เอองั้นก็หาไปเลย เดี๋ยวกูเอาน้อง งูขึ้นบกก่อน
เอ้ยมีกล่องร้องไห้
โอ้ดีเลย อย่ายิงไอ้เวร บังอาจไอ้พวกชั่ว ผมไม่มีกล่องใส่เอาใส่บนเรือแล้วกัน
เนี่ย มาใส่กับผมเลย
เฮ้ยมีเรือคน
เลย
เรือคนเรือเล็ก
ทางไหน ทางไหน
ไอหลังเรือเราเลย ไกลไกลสุดๆเลย
อ๋อเห็นแล้วเอ้ยมันขโมยของอยู่
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ไปฆ่ามันดิ
กูถึงได้บอกไงแม่ง
ไปเลยไปเลยไปก่อนเลย เดี๋ยวตามไป
มึงคิดว่ามึงจะทำอะไร
ใช่เหรอวะ
อะไรโอ๊ต มีคนมาอะไรเป็ด
เออเฮียกูเข้าห้องน้ำอะกำลังจะลุกไป ทำลายปอด ได้ยินใส่หูฟังแล้วได้ยินก่อน
Stop it now bitch
มึงยิงมึงยิงเรือมาจากข้างบนเดี๋ยวเพิ่ม
ยิงอยู่ยิงอยู่ ไม่รู้ว่าโดนมั่งป่ะเนี่ยโดนโดนโดน
มากันมากัน
มันยิงมันยิงคนมานะ
มันยิงคนมาแล้วใช่ไหม
ใช่คนหนึ่งเห็นมาสองคนอ่ะ
เออกันเรือไว้
ผมเปลี่ยนปืนก่อน
เรือยิงเรือมันอยู่อะเมื่อกี้ มันจมยังอ่ะเรือมันอะ
ยัง
อย่างไอ้คอฟมึงเอาสไนยิงมาดิ
ทนายยิงอยู่ยิงไม่โดนเลยเนี่ยไอสัตว์เรือมันก็เซจังนี่อ่ะโดนไปเม็ดหนึ่ง ตาย
ตายแล้ว
มันน่าจะเอาไอ้วิญญาณชมพูเปล่าไอ้เหี้ยมันมันยืนให้ยิงเลย
มีคน เออให้มันไปเอองั้นก็ขึ้นไปหามันดิไปให้มันยิงเราสักคนเนี่ยไหนก็เจอคนละไป
คนเดียว มันตายแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันต้องขึ้นกลับมันขึ้นเรือแล้วเรือมันไม่จมยังไม่จมเลย ให้มันฆ่าละให้มันฆ่าสักทีไป
ไหนก็บอกเนี่ย
คอปยิงส่งขึ้นมาหน่อย
ได้ได้
เอ้ยกูอยู่บนเรือไปแล้วกูอยู่บนเรือไปแล้ว
โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย อ๋อคน
Hello I'm friendly Stop shooting
Kill kill me please Kill me please thank you มันพูดก็ไม่ได้ยินไอเพนไม่มีเสียงออก
อ๋อนี่มันยิงตัวเองได้เพิ่ม
มันยิงยังไง
ก็กดคลิกซ้ายอ่ะ
อ่ะมันไม่ได้ เออ kill me please
Kill me please คนไทยอ่ะ
คนไทยอ่ะเออมันเลิกซ่า
ฆ่ากูดิไอ้เหี้ย
ฆ่ากูดิไอ้เหี้ย
หยอกหยอกนะหยอกหยอก
หยอกหยอกนะหยอกหยอก
ฆ่าผมหน่อย
เดี๋ยวมันไม่ฆ่าเราสักที
ฆ่าผมหน่อย
โอ้ย
ยิงยัง
มันไม่ยอมฆ่า
อ่ะ what the fuck จนเซโลกตันมันเกิดแล้วนะ
เออ
งั้นก็ถล่มเรือมันเลยปะแต่ก็ไม่เอาเนาะเราจะทำ quest อ่ะ
เออเราจะเอาสีชมพูอ่ะ Kill me please my god รอจนกว่าแม่จะฆ่าแล้วไปเอา กล่องละ
เอ็งนอนรอแล้วเหรอนอนรอให้ตี
เออมันมันไม่ช่วยเราหรอกคนตีน
อ่ะเย็ดแม่ไม่ฆ่าก็มา
อาคายเองแม่งเลย
ฟันพวกมึงแล้วไอ้สัตว์ ไปตายไปซะอีกทีอ่ะ <laughs> โหดร้ายไปไหมอ่ะ
ไม่หรอก พวกเออพวกเด็กเออ แล้วเพื่อนมันนะ
ตายทั้งคู่อ่ะ
ตายคู่ก็
ถล่มเรือแม่งดิ
ถล่มไม่ได้ดิปืนมันหันไม่ถึงอ่ะ
อ่าดึงสมองขึ้นมาเดี๋ยวหันเรือให้ อุ๊ยไอ้สัส
นายจับงูมา
เออกูโดนเองเลย
เพราะว่าแล้วทำไมแม่งถึง
ทั้งวันอะ เอามาเป็นเพื่อน
โอ้โหเรือเราแม่ง ทุเรศทุลังมาก พอแล้วแม่งไม่ซ่อมแล้ว
เออพอพอเปิดกระสุน
เนี่ยมันไม่เกิดแล้วด้วยนะ
ลาโลกซะไอ้งั่ง
ไปเราก็ออกเรือเลยแล้วกันไปทำ quest เราต่อดีกว่าเสียเวลาป่ะ เอาของมายังอ่ะ
อุ้ย
เอามาแล้วเก็บมาแล้ว
ไอ้ปีเตอร์มึงยังยิงใส่กูทำไมเนี่ยฮะ อย่า ปีเตอร์
<laughs>
ปีเตอร์
เอ้ยแล้วไอ้ไอ้กะโหลกแดงไปไหนแล้วอ่ะ
โดนขโมยแล้ว
ก็เออดิ
ไอ้คอฟกระโหลกโดนขโมยแล้ว
สัตว์ที่ไหนอยู่นี่กูบอกอยู่หลังเก้าอี้ นี่นี่มันหาไม่เจอหรอกไอ้สัสกูแอบไว้